ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนักเทรด IOST กันทุกท่านนะครับสำหรับตัว IOST ในรายวันนะครับ วันนี้ราคาต่ำสุดของตัว IOST ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ สูงสุดของตัว IOST ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ นี่คือราคารายวันของตัว IOST นะครับ มาดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี สีฟ้านะครับนำเส้น Signal อยู่นะครับ ในช่วงที่ต่ำกว่าศูนย์นะครับ ตัว Sto อาร์ เอส ไอ นะครับ แท่ง Day เมื่อวานนะครับทำท่าเหมือนจะมุดขึ้น แต่ว่าวันนี้ก็ได้มุดเท่ากับตัวเส้น Signal แล้วนะครับ ก็คือออกเป็น sideway นะครับ ไม่ใช่ขาขึ้นนะครับสำหรับ IOST ในรายวันนะครับ แต่ว่าตัว CDC Action Zone ในรายวันยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ ก็ยังสามารถให้เข้าซื้อได้นะครับ แนวรับของ IOST อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ มาดู Time Frame ย่อยกันบ้างนะครับ Time Frame ย่อย สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดูตัว Indicator กันบ้างนะครับอ่า Time Frame ย่อย สี่ ชั่วโมง อันนี้ถือว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ เริ่มจากตัว CDC Action Zone นะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ตัดมาเจอกับเส้น Signal นะครับ ส่วน Sto อาร์ เอส ไอ ก็กำลังมุดลงนะครับสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็น Time Frame ย่อยนะครับ แต่ว่าแนวรับของมันนะครับที่ หนึ่งจุดหกเก้า หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นี้ก็ยังรับได้อยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคายังวิ่งในขาลงอยู่นะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อ CDC Action Zone ในรายวันนะครับ จากสีน้ำเงินก็อาจจะเป็นกลายเป็นสีเหลืองได้นะครับ ก็คือเตรียมตัวขายนะครับสำหรับตัว IOST ประจำวันนะครับมาดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคของตัว IOST กันบ้างนะครับ เมื่อวานส่วนใหญ่นะครับ Indicator จะแนะนำให้ซื้อนะครับ แต่ว่าวันนี้ Indicator แนะนำว่าเป็นกลางนะครับสำหรับ IOST Analysis ใน Time Frame หนึ่ง วันนะครับผมบทวิเคราะห์ IOST ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ